สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ สบายดียาม เช็คเที่ยงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง พี่น้องที่ฮักแพง กำลังพี่น้องเอ้ย
ว่า อันไปใส่
กำลังขับรถอยู่
เดี๋ยวครับกำลัง
เนาะ
สบายดีป่าลุง
หลายคู่หลายคนก็เฮาขับรถไวมันบ่ได้ไวเด้อพี่น้องเด้อ แล่นสี่สิบเท่านั้นเดียวนี่นะ
สี่สิบ
สี่สิบหกสิบเบิดเท่านั้นแหละของเบิ่งในคลิปมันจะคือไวนะเนาะจะคือไว ตอนนี้มาบ้านโนนหั่งพี่น้องเอ้ย ไว้มาส่งลูกสาวเขาโรงเรียนนั่นแหละ
โรงเรียนวันเขาสับ
หยุดยาวอีก
วันที่หนึ่ง
นี่เด้ เด้พายใหญ่บ้านโนนหั่งนี่ วันที่หนึ่งเดือนสองบัดนี้หนึ่งเดือนนั่นกุมภาพันธ์ จะได้ข่าวนะ
ไปไง
หยุด หยุดยาวเลยเป็นสองอาทิตย์
ไปก็จะเห็นหน้าแซงได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย ไปบ้านเฮาหั่นแหละ
บ่ได้มาหาอยู่หากินให้พี่น้องเบิ่งซับปีนี่ได้พายนี่นะ
กุ้งกุ้งกุ้งปลาซิวน่ะหลายขนาด ปลา ปลาก็พอได้กิน
อืม
เนาะคันมาหานั่นสูตรนี่นะ อยู่ห้วยขาวก็พอได้กินอยู่ดอกแต่
ขอบคุณขอบคุณที่เขาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ บ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดมากระดิ่ง รถเล่านะพวงมาลัยอยู่เบื้องซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เบื้องซ้ายเพราะว่าเขาถ่ายกล้องหน้านี่มันสิเป็นคืออยู่เบื้องขวาแม่นบ่นี่ คืออยู่เบื้องขวานี่พวงมาลัยอยู่ขวานี่เพราะว่าถ่ายกล้องหน้าเด้ ถ้าเฮาเปลี่ยนกล้องปุ๊บมาเป็นเป็นกล้องกล้องหลังกล้องหลังปุ๊บนี่ มันสิเป็นซ้ายบัดนี้ ตอนนี้มันสิเป็นทางหน้ามันสิเป็นขวาไหมเป็นทางขวา
อืม
โทษนะ
เก็บฝุ่นง่าย ง่ายกุ๊บเลยจนจะบ่เห็นหยัง
มันคืออะไรเนาะ
ฮะ
รถคันเมื่อกี้นี่แล่นปึ๊บไปนะมันขึ้น แบบคล้ายๆว่าอ้ายขี้ฝุ่นมันเข้ารถเข้าไป
เป็นอะไร มันบ่ได้เขามันหักกุบอยู่ข้างในมันถูกมันมันเต็มกระจกเด้
คล้ายว่าได้กินยังนี่แหละ
อืม คือว่า
ไปพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่บ้านอารัน
คือหอดอาลันไว้เถอะเนาะ
ตัดภาพไป
กล้องหน้า
กล้องกล้องหลัง
เออกล้องหลัง
ตัดภาพไปกล้องหลังบัดนี้
บ้านอารันพี่น้องเอ้ย เนาะ ถนนหนทางเพิ่นก็ดีในจังหน่อยได้บ้านอารันนี่ อารันรัตนา ซื้อบ้านเพิ่นก็ดี ครับ คอยไปคอยมา กกตาลหลายกกตาลหลายก็หลายแต่โรงเรียนนี่แหละ โรงเรียน โรงเรียนกับสุขศาลาเพิ่นน่ะสีติดกัน วัดเนาะ
เป็นยังไงไสจุดหมายปลายทางเฮาอยู่บ้านบึกท่งพี่น้องเอ้ยบึกดงบึกท่งพุ่นแหล้ว
อ้าว เรียนค่ะจารย์เอาเขา
เขาบ่
อืม
แม่นบ่
เขา
นี่นะนี่คันเก่าก็เห็นโลดแล้วนี่
ประถมยังมัธยมอันนี้รอนมัธยมเหรอวะ
เออ
มัธยมบ่ได้เขาประถมอยู่พุ่น
ประถมอยู่พุ่นเนาะ
เฮ็ดแต่รถถีบออกไปแล้วค่ะ
ประถมกับมัธยมนะประถมนะสิเข้าก่อนมัธยมพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานะประถมนะเปิดวันที่ยี่สิบหกไอ้มัธยมนะเปิดที่หนึ่งแต่ว่า
จะเลื่อนนะ
เลื่อนแล้วในครู
หยุดเด้อหยุดภาคเรียนบ่บ่ปิดเทอมหยุดภาคเรียน
นักเรียนก็ขี้คร้าน <laughs> ก็เลยเปิดพร้อมกันปิดภาคเรียนที่หนึ่งพี่น้องเอ้ยหรือว่าเทอมยังก็
เทอมนึงเลย
เทอมที่หนึ่งเทอมหนึ่งเทอมน้อยนั่นแหละเทอมน้อยสิปิดสองอาทิตย์เนาะถ้าเทอมใหญ่นี่สิสามเดือนแม่นบ่ล่ะ
อืม
ปิดภาคเรียนที่หนึ่งคือบ้านเฮาก็เอิ้นภาคเรียนที่หนึ่ง
สามเดือนลงไปเฮ็ดนาไปดำนาซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดเวียกซอยครอบครัว
นักเรียน สิปิดช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้
ว่าแต่นักเรียนแล้วในครูก็เฮ็ดนาคือกัน
คือ อืม
ครูอาจารย์ก็เฮ็ดนา
ก็เลยต้องหยุดอันนี้บ้านบึกอีหยังก็
ปัดแรก
ก็แกล้งจะไปบอกบ้านบึกถุงเลยบอกไปหอบึกถุงจะไปหอบึกถุงอันนี้จะเป็นตลาดตลาดบ้านกอกแหลง
หกแรง
วัน
ตลาดเสา
บ่ได้ไว้
หกสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบห่วย
เหยียบอยู่หกสิบเข็มไหม
ก็ว่าไวอยู่ได้ปิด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 นะเบิดและทางยางขนาดพี่น้องเอ้ยเข้าสู่ดินแดงคือเก่านี่ค่ะหนทางเสร็จเนี่ยนะฮะก็เห็ดเนี่ยเป็นคุ้มอีกเลยสามสี่เดือนมั้งฮอดบ่สี่เดือนเป็นคุ้มอีกเลยพี่น้องเอ้ยโหดมันคือเป็นไวเป็นวาแท้ฝนก็ยังบ่ได้ตกรถมันแล่นหลายบ่หรือใดๆมันจะเป็นคุ้มไว
จ้าอันนี้
รถแล่นหลาย
รถแล่นหลายบ่แบบนี้มันต้องลาดยางพอได้เนาะมันจะสิอยู่
เออต้องลาดยางพู้นแหล้วจั่งสิอยู่
แถวนี้นะพี่น้องคือยำไห่ยำนานี่เนาะซาซาหน่อยเด้อเขาน้ำนี่น้ำบริจุบสบายค่ะคิ้วเห็นนาแสงแถวนี้เป็นน้ำคลองนะพี่น้องเขาจะใส่น้ำคลองน้ำมาจากซุยแหละจากบักจากซุยเนาะอันนี้จะเป็นบ้านอันนั้นเด้อบ้านบึกถงพี่น้องเอ้ยได้ไปบึกถงบึกดงบ้านเขตนี่นะพระเจ้าลาดยางเบิด บ้านปั่นหมอปั่นไห
ทางไปดงลิงแล้วพี่น้องเอ้ย ทางไปดงลิงไปหนองลำจันอะไร ไปหอไตรปิฎก
เส้น
ทางไป
อืมไม่ไป
นี้
สุย
แต่หึงแหละ
ฮะ
บ่ได้ไปแต่หึงเลยว่าซะ
อยากไปสับบ่
ไปแล้ว
อยากไปเบิ่งลิงนะนี่เด่น
อืมยังดำนาอยู่ซ่าๆนี่
โอ้ยดำนาตากแดด แดดแดดแดดบ่หาสิแดด
อืมเขาเจ้าคือดำหลาใช่ปะ ฮะ คือดำนาหลาแท้เนาะ โหทางนั้นแม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยคือยามไห้ยามนานี่เลย บรรยากาศดีดี
เลี้ยวเข้านี่แล้ววะ
เข้านี้แล้ว จักต้มกันหรือยัง โนนสมบัติ อันนี้โนนสมบัติ บ้านโนนสมบัติ บ้านโนนสมบัติ วัดป่าภูเคาะพี่น้อง ทางเขาวัดป่าแหละนะ
เคย จะเคยถามไป
เป็นยังสิบ่เคยเข้า
เข้า
ระวังข้างหน้า ยังบ่แล้วอยู่ติจังให้ระวังข้างหน้านะ โนนค่ะสมสื่อโนนสมบัติแบบนี้เด้
อันแหละเขาเห็นไง
เขาเจ้าสิต้มเกลืออยู่บ่พี่น้องเอ้ย ปกติเขาเจ้า สิต้มเกลือมาปีนี้ผัดคือ เป็นนาแซงบ่เลย
มาเสียเที่ยวเด้อกันอย่างนี้เด้อ
ฮะ
ตั้งใจว่าสิมาซื้อเกลือเด้อพี่น้องเอ้ย
มาประเทศแต่เขาเจ้าดำนาอยู่แล้วเขาเจ้าเห็นนาแซงบ่เนาะ ที่จริงแท้นี่มีแต่บ่อเกลือบ่ได้นี่นะเดินเดินขี้ท่าพี่น้องเอ้ย จะได้ตาไปจักเนาะพี่น้องปิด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 อยู่
หรือว่า มันบ่ได้นะบ่ต้องรอแล้วหน้าแซงผู้บ่จักจังสิตกเกลือนะบ่
นี่แหละ อือหามาไปแล้วนี่แหละ
อืมก็เฮ็ดคือ
อันเด้แม่นบ่ต้มเกลือแล้ววะนะ
อืม
ฮอดแล้วพี่น้อง หักคือสิบ่ต้มลายคือกูปีดอกเขาจะมาเห็นหันมาเห็ดนาแซงลายกว่าต้มเกลือเนาะ จอดนี่รถแหละ
มีบ่เกลือน่ะเนาะ บ่มีซะบ่ เออ ก็ได้ว่าเบิด ขายถังในใดเดียวนี่นะ
อะไรคือใส่
เออคู่คู่เช่าหาไปเป็นทางไปทางหาสิบ อืมพี่น้องเอ้ย อันเด้ ใส่เนาะตัวแล้วอันนี้แล้วนะ เจ้าบัดแดดกระดอกกระเดียแท้นี่
แม่นห้าหมากกระทันอยู่ที่
อืม
ท่านก็เบิดเลย
โอ้ยเบิดแล้วไอ้คนต้มเกลือเผาอยู่คู่มื้อ
บ่แล้วเขากินแต่เด้ออืมซุปเฮาหักกันมาต้ม
มันเป็นแต่เดี๋ยวเราเป็นห่วง
บ่
มันเป็นมันหันป้อง
มาเบิ่งพี่น้องกัน
ตุ่มบ่ค่อยร้ายหรอก
เออเขายังไปลงมาเขาดำนาแซง
ปีนี้คือเห็นนาแซงหลายเนาะ
ไม่ได้เข่าให้กัน
อืม เอาให้ผู้ที่มาเฮ็ดบัดนี้
พ้นพ้นมาเป็นหลังก็สิบเอ็ดสิบสองเนาะ
เก้าเดือนสิบยังดำนากระดำนา
อืม อันนี้คือผดจัดจาดเนาะ
ใช่
นี่ได้นี่
อะไรจะจะจะ ไม่ใช่คุณอากาศอ่ามันมันมันดูดมันซึมลงมันเป็นไปนี่แล้ว
อืม
เวลาเปิดมันเขาเปิดทันไรเร่งขึ้นเลยเด้
อืมอืมอืม
ปล่อยเลย
ตัวนี้ว่าได้ใส่ได้นี่เนาะ
ซุ่มรุ่นใหม่ใส่โอ่งเลย
มันง่ายถ้าลวดดินทางดินก็ได้เมื่อยเพื่อสิพ่อ
เอ อเห็ด เห็ดแบบซึมซึมซุ่มสมัยใหม่ ใส่โอ่งเจาะหูมันโหลด
อืม
เพื่อสิลวดพอเมื่อยขุดดินดาก
นี่เด้ แม่นความเจ้า
มันจกก็ง่ายได้
โอ้ไผออกไผออกไอเดียนี่เนาะ ไม่เคยเห็นแต่เถื่อได้เห็นแต่แบบนี้
ค่อยและออกไอเดีย
อืม
เห็นต้องการหมดบ้านบัด
เจาะก้นมันนี่นะ
เออ แล้ว มันจะบ่หัวหัวหัวสะหัวไว้
ก็เธอฮับกัน หนักคอยมันก็คอยเห็นแห้งมันก็แห้ง
อืม เจาะแล้วเอาที่ดินดากลวดไว้บ่
เออจอดเอาน้ำไม้ใช่แล้วก็เอาดินดากโน้นไว้
อะไรคือใส่เลย
มันเหาะเนาะ ของเขานะมันมันมาเป็นกาบโลด มันก็ต่างสี
อันนี้ทางหนึ่ง แซ่บอยู่บ่
เอาทางนั้น
โอ้ยมันก็แซ่บเกลือต้มกับเกลือทงน่ะเกลือนี่เด้อ กินแต่เกลือนี่
เออเกลือนี่มันเกลือให้นะเกลือเฮาค่ะ
ไปแซ่บกับเกลือหลักสี่
อืม
เกลือตัวนี้นะเสียบ
บ่
เกลือหลักสี่มันจะไปแซ่บกับพี่สังเนาะ
อืมอืม
อืม
นอกจากคนบ่เคยกินเกลือต้มจังสิหู
เบิ่งขอซีเบิ่งเด้อมันเค็มอยู่บ่
สุคอนะชิมโลด
ว่ามันสิเค็มทุกเม็ดอยู่บ่
อืม
ถ้ามันบ่เค็มบ่เอาคันมันหวานบ่เอาเด้บ่มักเกลือหวาน
แต่ว่า
เกลือป่าเพื้องเกลือเฮาหาเด็กไปเบิ่งกว่าเด็กค่ะ
อืม
แบบเฮาเอานะให้หน้ามันเป็นสีนี้
อืม
อืม
อ่า เค็มคู่เม็ดพี่น้องเอ้ย เกลือบ้านเขาเจ้า อืม
ผู้ใดก็ผู้เสาหา
อืมกระทั่งกระทั่งหาสิมันก็จะตื่มอยู่ดอก
บ่เอาผู้นี่เอาผู้น่ะ
มีนะถุง
ตะวันเอาถังมาเอาถังมาเรียบร้อย
เราเคยมาเอาน้ำเฮาเฮา
พูดลูกสาวถือถังมาเลยเอาไว้มันแดด
มันคือเอามาแต่บอกบึกนี่นะเป็น
เกลือนี่บ่ได้บ่ได้ต้มปลาแดกใส่ปลาแดกเหม็นนะโอ้ย เหม็นได้กระต้มเกลือบ้านเฮาและบ้านเฮากระต้มเกลือจังซี่ กูมื้อบ่ได้ต้ม
และหม้อต้มเกลือเฮือนครับไม่ หม้อข้าวเม่าอะไรเป็นนะโอ้ยเนาะหม้อ
เออรู้จักกัน
คั่วข้าวเม่าแล้ว
นกไผ่เฮานี่ค่ะ
อ้าน้องไผ่
มีประวัติศาสตร์ค่ะ
โอเคพี่น้องเอ้ยน้ำลายพระเจ้าเลยจบคลิปไปสักนี้ทางนี้ก็จะเอาขายห้าสิบพันประมาณนั้น
เขาขุดในมันเกลือหมอกมันคือว่า
ร้อย ห้าสิบพันร้อยเท่าไหร่เนาะบาทนี่
มันนิ่งลูก
ร้อยกว่าบาทนี่แหละร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละเนาะ คิดก็ไปเบิ่งในเลียดเราพี่น้องฮะก็บ่ฮู้กันเนาะแดดเงินมันขึ้นมันลงอยู่ โอเคมันแดดน้ำลาพระเจ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องก็จะไปพรใหม่คลิปหน้าพุ่นละ
ติดนะ
แล้วเด้อสำบายดีสำบายดี